สวัสดีครับ พวกครูเป็นตัวแทนจากฝ่ายวิชาการหลักสูตรและการสอนครับสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูทั้งสี่ท่านจะมาอธิบายวิธีการลงทะเบียน การประเมินและพัฒนาการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนระบบออนไลน์ครับผม
โดยครูนะคะ อาจารย์กฎชกรเทศถมยา จะมาแนะนำขั้นตอนเกี่ยวกับการลงทะเบียนเลือกเรื่องในการประเมินอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนค่ะ
สำหรับครูนะคะ อาจารย์ดรพรทิพย์ธีรพานนท์จะมาแนะนำการลงทะเบียนในระบบออนไลน์ค่ะ
ครับสำหรับครูนะครับอาจารย์โกเมศนาแจ้งจะมาแนะนำเกี่ยวกับการส่งงานในระบบออนไลน์ครับ
ครับสำหรับครูครับอาจารย์ดรกนกจันทราครับจะมาอธิบายการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนนั่นเองครับสำหรับเรื่องแรกไปรับฟังข้อมูลจากอาจารย์กฎชกรกันครับ
นักเรียนสามารถพิจารณาเลือกเรื่องในการพัฒนาการประเมินอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ และจากกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน 1 เรื่อง เพื่อใช้ในการประเมินตลอด 1 ปีการศึกษาค่ะ โดยนักเรียนสามารถศึกษาข้อมูลเรื่องต่างๆ ได้จากช่องทางการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนะคะ เนื่องจากระบบเป็นแบบ First come first serve แนะนำให้นักเรียนเลือกเรื่องไว้อย่างน้อย 2-3 เรื่องนะคะ และเมื่อนักเรียนอ่านเรียบร้อยแล้วจัดทำผลงาน นักเรียนสามารถส่งผลงานผ่านระบบ CU Direct ในช่องส่งการบ้านค่ะ ซึ่งสามารถส่งภายในระยะเวลาที่กำหนด นั่นคือภาคเรียนที่ 1 นะคะ ขอย้ำว่าปีนี้เราจะส่งงานผ่านระบบ CU Direct ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เลือกเรื่องที่นักเรียนจะประเมินในปีการศึกษานั้นแล้ว จะไม่สามารถเปลี่ยนเรื่องได้นะคะ จนกว่าจะเป็นปีการศึกษาถัดไปค่ะ โดยการลงทะเบียนอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน ห้ามนักเรียนลงทะเบียนซ้ำกันตลอด 3 ปีการศึกษานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้ามเลือกเรื่องที่ซ้ำกันค่ะ และช่วงมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็ห้ามเลือกเรื่องที่ซ้ำกันเช่นเดียวกันค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการลงทะเบียนในระบบออนไลน์ โดยอาจารย์ดรพรทิพย์ค่ะ
การลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ นักเรียนสามารถเลือกได้ 2 รูปแบบค่ะ 1. Line CUDM Family หรือเว็บไซต์ cudirect.com ค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนติดตามกำหนดการที่โรงเรียนกำหนด และลงทะเบียนเลือกเรื่องที่สนใจเพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นค่ะ เช่น ฝ่ายวิชาการกำหนดช่วงเวลาในการลงทะเบียนเป็น 17 นาฬิกาถึง 21 นาฬิการะบบจะมีการดำเนินการดังนี้ค่ะ ในเวลา 17 นาฬิการะบบจะเปิดให้นักเรียนลงทะเบียน 19 นาฬิกา หากนักเรียนยังไม่ลงทะเบียน ระบบจะส่งข้อความถึงนักเรียนและผู้ปกครอง ให้นักเรียนลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนเวลา 21 นาฬิกา และหลังจากเวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไป ระบบจะทำการสุ่มเลือกเรื่องให้นักเรียนอัตโนมัติค่ะ ทั้งนี้การลงทะเบียนในวันที่โรงเรียนกำหนด เมื่อถึงเวลาลงทะเบียน แล้วนักเรียนเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ CD-REC แล้ว นักเรียนสามารถกดปุ่มรูปคนบวกเพื่อเพิ่มเรื่องที่ต้องการลงทะเบียนได้ค่ะ หรือถ้านักเรียนต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนลงทะเบียน สามารถกดที่ปุ่มรูป Information เพื่อศึกษารายละเอียดได้ดังนี้ค่ะ การตรวจสอบเรื่องที่ใช้ในการประเมินผลว่านักเรียนสามารถเลือกได้นะคะ เมื่อนักเรียนกดปุ่มรูปคนบวกนะคะ จะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่านักเรียนลงทะเบียนสำเร็จดังนี้ค่ะ นักเรียนสามารถ capture หน้าจอไว้ได้นะคะ เมื่อกดปุ่มโอเค ทางด้านนี้ของหน้าจอนักเรียนจะเห็นผลการเลือกปรากฏว่านักเรียนเลือกได้ค่ะ 2. นักเรียนเลือกเมนูรายวิชาที่โรงเรียน และจะปรากฏกล่องเรื่องที่นักเรียนเลือกลงทะเบียนดังนี้ค่ะ ถ้านักเรียนพบปัญหาในการลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ นักเรียนสามารถสอบถามหรือว่าติดต่อผ่าน LINE Official ของหน่วยทะเบียนและประเมินผลได้โดยการสแกน QR Code ด้านนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการศึกษาภาระงาน และการส่งงานอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนกับอาจารย์โกเมศค่ะ
ครับในส่วนของการส่งงานการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน 1. ให้นักเรียนตรวจสอบรายละเอียดเรื่องที่ลงทะเบียนได้ที่ระบบ CD-REC นะครับเมนูเอกสารในกล่องเรื่องที่ได้อ่าน เพื่อศึกษารูปแบบงานที่ได้รับมอบหมาย พร้อมสามารถศึกษาเกณฑ์การพัฒนาการอ่านคิดและเขียนได้ด้วยนะครับ 2. ขอให้นักเรียนจัดทำและส่งงานภายในระยะเวลาที่ฝ่ายวิชาการได้กำหนดไว้ โดยส่งผลงานที่ระบบ CD-REC เมนูการบ้าน 3. ขอให้นักเรียนทุกคนวางแผนการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนโดยสื่อความเข้าใจความคิดที่ได้จากการอ่าน เพื่อให้ได้งานที่มีคุณภาพ และสุดท้ายขอให้นักเรียนนำข้อเสนอแนะที่ได้จากอาจารย์ไปพัฒนาปรับปรุงการเขียนของตนเอง เพื่อให้ตนเองได้สามารถบรรลุศักยภาพได้สูงสุด และลำดับต่อไปจะเป็นการแนะนำการวัดและประเมินผลการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนจากอาจารย์ดร.กนกจันทราครับ
สำหรับผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนมี 4 ระดับ คือ 0 1 2 และ 3 ครับ หากนักเรียนได้ผลการประเมินไม่ถึง 3 สามารถดำเนินการได้ 2 กรณีดังต่อไปนี้ครับ 1. นักเรียนที่ได้ผลการประเมินในภาคเรียนที่ 1 เป็น 0 ต้องแก้ไขผลการประเมินในระยะเวลาที่กำหนดครับ โดยผลการแก้ไขผลการประเมินภาคเรียนที่ 1 จะได้ 1 เท่านั้นครับ และผลการประเมินในภาคเรียนที่ 2 จะได้รับผลการประเมินตามคุณภาพผลงานจริงก็คือ 1 2 และ 3 ครับ 2. ในกรณีที่ได้รับผลการประเมินภาคเรียนที่ 1 เป็น 1 หรือ 2 สามารถพัฒนาผลการประเมินในภาคเรียนที่ 2 ได้ครับ โดยการพัฒนาผลงานส่งอีกครั้งภายในระยะเวลาที่กำหนด ทั้งนี้นักเรียนที่ไม่ประสงค์พัฒนาผลการประเมินในภาคเรียนที่ 2 จะได้รับผลการประเมินตามระดับเดิมในภาคเรียนที่ 1 ครับ สำหรับนักเรียนที่ได้รับผลการประเมินเป็น 1 และ 2 ในภาคเรียนที่ 1 นะครับ แล้วอยากจะเพิ่มเป็นระดับ 3 นะครับ ก็สามารถขอพัฒนาผลงานนักเรียนได้นะครับในภาคเรียนที่ 2 ครับ
คาบค้นคว้าอิสระวันนี้เด็กๆทำอะไรกันคะ
วันนี้พวกเรานัดกันทำงานอ่านคิดวิเคราะห์ค่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์ครับถ้าผมอยากทราบว่างานที่ผมส่งไปเนี่ยผ่านเกณฑ์ประเมินหรือเปล่าผมสามารถสอบถามได้ที่ไหนเหรอครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยเกื้อ ปีนี้นะคะเรามีกิจกรรมที่เรียกว่า CUD Lit Up คือการยกระดับการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน Satit Chula ทุกคนบรรลุตามศักยภาพสูงสุดในการเขียนของตนเองค่ะ เมื่อเด็กๆทุกคนนะคะ ส่งงานเข้าสู่ระบบ CD Rec นะคะ ขอให้นักเรียนติดตามคำแนะนำและผลการให้คะแนนเบื้องต้น จากอาจารย์ในระบบ CD Rec ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนครึ่งค่ะ
โอ้เจ๋งครับเจ๋งเจ๋ง
ดีไหม
เอาอาจารย์ครับแล้วถ้าผมได้รับข้อเสนอแนะให้แก้ไขงานผมจะต้องทำยังไงเหรอครับ
สำหรับนักเรียนที่ได้รับข้อเสนอแนะ จะต้องปรับปรุงงานของตนเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง และส่งผลงานเข้าสู่ระบบภายในวันและเวลาที่ฝ่ายวิชาการกำหนดค่ะ
สมมติว่าหนูไม่ได้รับข้อเสนอแนะให้ปรับแก้อะไรเลย ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่หรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่แล้วจ้ะจีน หากนักเรียนมีงานอยู่ในเกณฑ์บรรลุศักยภาพขั้นสูงของตนเองแล้ว นักเรียนอาจจะไม่ได้รับข้อเสนอแนะเพิ่มเติม นักเรียนก็ไม่ต้องแก้ไขงานใดๆค่ะ
ในปีนี้เราจะทราบผลการประเมินอ่านคิดวิเคราะห์ได้ที่ไหนครับอาจารย์
นักเรียนสามารถติดตามผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนผ่านทางระบบ CD Rec ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้นักเรียนสามารถเลือกเรื่องอ่านได้อย่างหลากหลาย เพื่อเป็นนักคิดนักเขียนและนักอ่านของเรียน Satit Chula และสังคมต่อไปในอนาคตครับ พวกครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์จากการอ่านและองค์ความรู้ใหม่ๆของการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนในครั้งนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย